จักรพรรดินีจิงกูเป็นจักรพรรดินีญี่ปุ่นในตำนานซึ่งปกครองในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์หลังจากการสวรรคตของสามีของเธอในปีคริสต์ศักราช สองร้อย ทั้งโคจิกิและนิฮอนโชกิรวมเรียกกันว่ากิกิบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงชีวิตที่ถูกกล่าวหาของจิงกูตามตำนานเล่าว่าหลังจากพยายามแก้แค้นผู้คนที่สังหารสามีของเธอเธอจึงหันความสนใจไปที่ดินแดนแห่งพันธสัญญาจิงกูจึงถือเป็นกษัตริย์ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งโดยนักประวัติศาสตร์ในแง่ของการกล่าวหาว่าพระองค์รุกรานคาบสมุทรเกาหลีนี่ก็อาจใช้เป็นเหตุผลในการขยายจักรวรรดิในสมัยเมจิได้บันทึกระบุว่าจิงกูให้กำเนิดชายคนหนึ่งซึ่งเธอตั้งชื่อว่าโฮมุตาวาเกะรัชสมัยของจิงกูนั้นถือว่าอยู่ระหว่างปีคริสต์ศักราช สองร้อยเอ็ด ถึง สองร้อยหกสิบเก้า และถือเป็นผู้ปกครองจักรวรรดิญี่ปุ่นองค์ที่ สิบห้า จนถึงสมัยเมจินักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ได้ข้อสรุปว่าชื่อจิงกูถูกใช้โดยคนรุ่นหลังเพื่อบรรยายถึงจักรพรรดินีผู้เป็นตำนานองค์นี้มีการเสนอด้วยว่าจริงๆแล้วจิงกูขึ้นครองราชย์ช้ากว่าที่เธอได้รับการยืนยันแม้ว่าจะไม่ทราบตำแหน่งของหลุมศพของจิงกูแต่ตามธรรมเนียมแล้วเธอจะได้รับความเคารพนับถือที่โคฟุนและที่ศาลเจ้าเป็นที่ยอมรับกันในปัจจุบันว่าจักรพรรดินีจิงกูขึ้นครองราชย์เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์กระทั่งพระราชโอรสของพระองค์ขึ้นเป็นจักรพรรดิโอจินเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์นอกจากนี้เธอยังเป็นผู้ปกครองโดยพฤตินัยคนสุดท้ายของสมัยยาโออิอีกด้วยชาวญี่ปุ่นยอมรับการดำรงอยู่ทางประวัติศาสตร์ของผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตามธรรมเนียมและปัจจุบันสุสานมิซาสกิสำหรับจิงกูยังคงอยู่ข้อมูลต่อไปนี้นำมาจากเอกสารหลอกทางประวัติศาสตร์โคจิกิและนิฮอนโชกิหรือพงศาวดารญี่ปุ่นพงศาวดารเหล่านี้ประกอบด้วยตำนานและตำนานตลอดจนข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่อาจเกิดขึ้นซึ่งมีการกล่าวเกินจริงหรือบิดเบี้ยวเมื่อเวลาผ่านไปตามการอนุมานจากเทพนิยายชื่อของจิงกูคือโอคินากะทาราชิเธอเกิดในช่วงปี หนึ่งร้อยหกสิบเก้า พ่อของเธอชื่อโอกินากาโนะสุคุเนะและแม่ของเธอคาซึระกิโนตะคานุกาฮิเมะแม่ของเธอได้รับการกล่าวขานว่าเป็นทายาทของอเมโนฮิโบโกะเจ้าชายในตำนานทั้งสิบคนของเกาหลีข้อเท็จจริงที่ว่าอเมโนฮิโบโกะเชื่อกันว่าได้ย้ายไปญี่ปุ่นระหว่างคริสตศตวรรษที่สามและสี่อย่างน้อยหนึ่งร้อยปีหลังจากปีเกิดของหลานสาวของเขาเมื่อถึงจุดหนึ่งเธอก็แต่งงานกับทาราชินากาฮิโกะซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักในชื่อจักรพรรดิชูไอและคลอดบุตรชายหนึ่งคนภายใต้เหตุการณ์ที่ถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบันจิงกูจะทำหน้าที่เป็นพระสนมจักรพรรดินีในรัชสมัยของชูไอ กระทั่งสิ้นพระชนในปีคริสต์ศักราช สองร้อย จักรพรรดิชูไอสิ้นพระชนในปีคริสต์ศักราช สองร้อย โดยถูกสังหารทั้งทางตรงและทางอ้อมในการสู้รบโดยกองกำลังกบฏจากนั้นโอกินาตะราชิฮิเมะโนะทาคาชิก็เปลี่ยนความโกรธแค้นต่อกลุ่มกบฏที่เธอพิชิตได้ด้วยการแก้แค้นเธอนำกองทัพในการรุกรานดินแดนแห่งพันธสัญญาบางครั้งตีความว่าเป็นดินแดนบนคาบสมุทรเกาหลีและกลับมาญี่ปุ่นอย่างได้รับชัยชนะหลังจากผ่านไปสามปีขณะกลับมาญี่ปุ่นเธอเกือบอับปางแต่สามารถเอาตัวรอดมาได้ด้วยการอธิษฐานต่อวาทัตสึมิและเธอก็ทำศาลเจ้าเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาศาลเจ้าอิคาซุริศาลเจ้าอิคุตะและศาลเจ้าวาตาซึมิต่างก็สร้างในเวลาเดียวกันโดยจักรพรรดินีจากนั้นเธอก็ขึ้นครองบัลลังก์ดอกเบญจมาศในฐานะจักรพรรดินีจิงกูและตำนานเล่าต่อว่าลูกชายของเธอคือตั้งครรภ์แต่ยังไม่เกิดเมื่อชูไอสิ้นพระชนตามตำนานกล่าวว่าจักรพรรดินีจิงกูได้มีเพศสัมพันธ์กับเทพเจ้าอาซึมิโนะอิโซระขณะตั้งครรภ์กับจักรพรรดิโอจินหลังจากที่พระองค์ตรัสตั้งแต่ในครรภ์ว่ายอมรับได้จากนั้นอาซึมิโนะอิโชระก็มอบอัญมณีแห่งกระแสน้ำแก่เธอและต่อมาเธอก็รัดสายหินใส่ท้องของเธอเพื่อชะลอการคลอดบุตรหลังจากสามปีนั้นเธอก็ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งซึ่งเธอตั้งชื่อว่าโฮมุตาวาเกะการเล่าเรื่องของจักรพรรดินีจิงกูที่รุกรานและพิชิตคาบสมุทรเกาหลีขณะนี้ถือเป็นข้อขัดแย้งและพร้อมสำหรับการถกเถียงเนื่องจากขาดหลักฐานและการมีส่วนร่วมโดยสิ้นเชิงในมุมมองของทั้งชาวญี่ปุ่นและเกาหลีตามคำบอกเล่าของนิฮอนโชกิกษัตริย์แห่งแพ็กเจมอบของขวัญให้กับจิงกูดาบเจ็ดกิ่งในราวปีคริสต์ศักราช สองร้อยห้าสิบสาม จักรพรรดินีจิงกูเป็นผู้ปกครองโดยพฤตินัยกระทั่งสิ้นพระชนในปีคริสต์ศักราช สองร้อยหกสิบเก้า เมื่อพระชนมายุ หนึ่งร้อย พรรษามุมมองดั้งเดิมสมัยใหม่คือบุตรชายของชูไอกลายเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไปหลังจากที่จิงกูทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เธอคงจะเป็นผู้ปกครองโดยพฤตินัยในระหว่างกาลนักประวัติศาสตร์มองว่าจักรพรรดินีพระมเหสีจิงกูเป็นบุคคลในตำนานเนื่องจากมีข้อมูลไม่เพียงพอที่จะตรวจสอบและศึกษาเพิ่มเติมการขาดข้อมูลนี้ทำให้การดำรงอยู่ของเธอเปิดกว้างให้ถกเถียงกันหากจักรพรรดินีจิงกูเป็นบุคคลจริงการสืบสวนหลุมศพของเธอแนะนำว่าเธออาจเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในปลายคริสตศตวรรษที่สี่หรือปลายคริสตศตวรรษที่ห้าไม่มีหลักฐานใดที่บ่งชี้ว่าชื่อเทนโนถูกใช้ในช่วงเวลาที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ของจิงกูอย่างแน่นอนเป็นไปได้ว่าเธอเป็นหัวหน้าเผ่าหรือผู้นำกลุ่มในท้องถิ่นและการปกครองที่เธอปกครองจะครอบคลุมเพียงส่วนเล็กๆของญี่ปุ่นสมัยใหม่เท่านั้นชื่อจิงกูน่าจะถูกกำหนดให้กับเธอหลังมรณกรรมมากกว่าคนรุ่นต่อๆไป ในช่วงชีวิตของเธอ เธอจะถูกเรียกว่าโอคินากะทาราชิตามลำดับจักรพรรดินีจิงกูถูกถอดออกจากเชื้อสายจักรพรรดิในเวลาต่อมาในรัชสมัยของจักรพรรดิเมจิเพื่อให้แน่ใจว่าเชื้อสายยังคงไม่ขาดตอน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตรวจสอบจักรพรรดิแห่งราชสำนักเหนือและราชสำนักใต้คริสตศตวรรษที่สิบสี่เน้นไปที่ว่าใครควรเป็นบรรพบุรุษที่แท้จริงของผู้ครองบัลลังก์แม้ว่าไม่ทราบสถานที่จริงของหลุมศพของจิงกูแต่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นี้มักจะได้รับความเคารพนับถือที่สุสานจักรพรรดิแบบโคฟุนในนาราโคฟุนแห่งนี้ยังเป็นที่รู้จักในชื่อสุสานโกซาซิและได้รับการจัดการโดยสำนักพระราชวังสุสานแห่งนี้ถูกจำกัดไม่ให้ศึกษาโบราณคดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เนื่องจากหลุมศพมีอายุย้อนกลับไปถึงการก่อตั้งรัฐญี่ปุ่นตอนกลางภายใต้การปกครองของจักรวรรดินอกจากนี้หน่วยงานครัวเรือนของจักรวรรดิยังอ้างถึงข้อกังวลเรื่องความสงบสุขและศักดิ์ศรีในการตัดสินใจอีกด้วยในปี สองพัน หลังจากการหลอกลวงทางโบราณคดีครั้งใหญ่ถูกเปิดเผยสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปในปี สองพันแปด เมื่อญี่ปุ่นอนุญาตให้นักโบราณคดีชาวต่างชาติเข้าถึงโคฟุนของจิงกูได้อย่างจำกัดซึ่งสามารถระบุได้ว่าสุสานนั้นน่าจะมีอายุตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สี่นอกจากนี้การตรวจสอบยังค้นพบรูปปั้นดินเผาฮานิวะด้วยจักรพรรดินีจิงกูยังประดิษฐานอยู่ที่สุมิโยชิไทชาในโอซาก้าซึ่งสถาปนาขึ้นในปีที่สิบเอ็ดแห่งรัชสมัยของพระองค์ตามคำบอกเล่าของกีกิได้ให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่งซึ่งเธอตั้งชื่อว่าโฮมุตาวาเกะหรือที่รู้จักในชื่อจักรพรรดิโอจินหลังจากที่เธอกลับมาจากการพิชิตเกาหลีตามตำนานเล่าว่าลูกชายของเธอตั้งครรภ์แต่ยังไม่เกิดเมื่อจักรพรรดิชูไอสิ้นพระชนและอีกสามปีผ่านไปก่อนที่โฮมุตาวาเกะจะประสูติในที่สุดก็เกิดคำกล่าวอ้างนี้ดูเหมือนจะเป็นตำนานและเป็นสัญลักษณ์มากกว่าความเป็นจริงนักวิชาการวิลเลียม จอร์จ แอสตันแนะนำว่าคำกล่าวอ้างนี้ถูกตีความผิดและแทนที่จะอ้างถึงช่วงเวลาน้อยกว่าเก้าเดือนซึ่งประกอบด้วยปีสามเช่น สาม การเก็บเกี่ยวหากโอจินเป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์จริงๆนักประวัติศาสตร์ก็เสนอว่าเขาปกครองช้ากว่าปีคริสต์ศักราช สองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามร้อยสิบ ก่อนคริสต์ศักราชนับตั้งแต่นั้นมาอัตลักษณ์ของจิงกูก็ถูกตั้งคำถามโดยนักวิชาการยุคกลางและสมัยใหม่ซึ่งได้หยิบยกทฤษฎีต่างๆขึ้นมาคีตาบาตาเกะชิกาฟุสะและอาราอิฮาคุเซกิยืนยันว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นหมอผี ราชินีฮิมิโกะไม่รวมการเอ่ยถึงพระราชินีฮิมิโกะใดๆและสถานการณ์ที่หนังสือเหล่านี้ถูกเขียนขึ้นเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันไม่รู้จบแม้ว่าบุคคลดังกล่าวจะรู้จักกับผู้เขียนโคจิกิและนิฮอนโชกิพวกเขาก็อาจตั้งใจตัดสินใจที่จะไม่รวมเธอด้วยอย่างไรก็ตามพวกเขารวมถึงหมอผีในราชวงศ์จักรพรรดิที่ระบุตัวเธอด้วยซึ่งรวมถึงจิงกูด้วยนักวิชาการสมัยใหม่เช่นไนโตโทราจิโร่ระบุว่าแท้จริงแล้วจิงกูคือยามาโตะฮิเมะโนะมิโคโตะและกองทัพวะได้รับการควบคุมทางตอนใต้ของเกาหลียามาโตะฮิเมะโนะมิโคโตะควรจะก่อตั้งศาลเจ้าอิเซะเพื่อเป็นเกียรติแก่เทพธิดาแห่งดวงอาทิตย์อามาเทราสึในขณะที่นักประวัติศาสตร์ฮิโกะคาซึโอะแนะนำว่าเธอเป็นลูกสาวของจักรพรรดิโคเรตามที่นักภาษาศาสตร์ชื่อดังระดับโลกและผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาญี่ปุ่นอเล็กซานเดอร์โววินกล่าวไว้เนื่องจากอเมโนฮิโบโกะมีต้นกำเนิดจากเกาหลีจิงกูลูกชายและผู้สืบทอดของเธอจักรพรรดิโอจินจึงอาจเป็นเจ้าของภาษาเกาหลีโดยกำเนิดทั้งนิฮอนโชกิและโคจิกิกล่าวว่าโอคินากะทาราชินำกองทัพบุกดินแดนแห่งพันธสัญญาได้อย่างไรจากนั้นเธอก็กลับมาญี่ปุ่นอย่างได้รับชัยชนะหลังจากการพิชิตสามปีซึ่งพระองค์ได้รับการสถาปนาเป็นจักรพรรดินีเล่มที่สองของโคจิกิระบุว่าอาณาจักรแพ็กเจของเกาหลีจ่ายส่วยญี่ปุ่นนิฮอนโชกิระบุว่าจิงกูพิชิตภูมิภาคทางตอนใต้ของเกาหลีในคริสตศตวรรษที่สามโดยตั้งชื่อว่ามิมานะหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักของทฤษฎีนี้คือนักวิชาการชาวญี่ปุ่นซูเอมัสึยาสุคาสุซึ่งอยู่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เสนอว่ามิมานะเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นบนคาบสมุทรเกาหลีซึ่งดำรงอยู่ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สามจนถึงศตวรรษที่หกหนังสือเพลงจีนของราชวงศ์หลิวซ่งยังถูกกล่าวหาว่าบันทึกการมีอยู่ของญี่ปุ่นในคาบสมุทรเกาหลีในขณะที่หนังสือเกี่ยวกับซุยบอกว่าญี่ปุ่นให้การสนับสนุนทางทหารแก่แพ็กเจและชินลาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก มีการค้นพบศิลาจารึกสำหรับหลุมศพของกษัตริย์กวางเกโตของโกกุยอและด้วยเหตุนี้จึงได้ตั้งชื่อว่าควางเกโตสเตเลอย่างไรก็ตามปัญหาเกิดขึ้นเมื่อพบว่าจารึกที่อธิบายเหตุการณ์ในรัชสมัยของกษัตริย์อยู่ในสภาพไม่ดีกับบางส่วนอ่านไม่ออกจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งคือข้อความซินเมียวของปี สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เนื่องจากสามารถตีความได้หลายวิธีนักวิชาการเกาหลีระบุว่าโคกุยอปราบปรามแพ็กเจและชินลาในขณะที่นักวิชาการชาวญี่ปุ่นมีประเพณีว่าว่าครั้งหนึ่งเคยปราบแพ็กเจและชินลาในไม่ช้าสเตเลก็ได้รับความสนใจจากสำนักงานเสนาธิการกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นซึ่งได้รับสำเนาคัดจากสมาชิกคาเกอากิซาโกในปีพุทธศักราช สอง พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด พวกเขาสนใจเป็นพิเศษกับข้อความที่อธิบายการรณรงค์ทางทหารของกษัตริย์เพื่อซินเมียวในคริสต์ศักราช สามร้อยเก้าสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่บางคนในกองทัพและกองทัพเรือญี่ปุ่นได้ทำการวิจัยเพิ่มเติมและสำเนานั้นได้รับการตีพิมพ์ในเวลาต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า การตีความนี้ทำโดยนักวิชาการชาวญี่ปุ่นในสมัยนั้น ว่าวะได้ยึดครองและควบคุมคาบสมุทรเกาหลีตามตำนานของการพิชิตเกาหลีของจักรพรรดิจิงกูนั้นสามารถนำมาใช้โดยจักรวรรดิญี่ปุ่นเพื่อเป็นเหตุผลในการผนวกเกาหลีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เพื่อฟื้นฟูเอกภาพระหว่างทั้งสองประเทศดังที่เคยเป็นมาจักรวรรดินิยมได้ใช้ข้อกล่าวอ้างทางประวัติศาสตร์นี้เพื่อยืนยันการขยายเข้าสู่คาบสมุทรเกาหลีแล้วปัญหาหลักของสถานการณ์การบุกรุกคือการขาดหลักฐานการปกครองของจิงกูในเกาหลีหรือการมีอยู่ของจิงกูในฐานะบุคคลในประวัติศาสตร์จริงๆสิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าเรื่องราวที่ให้ไว้นั้นเป็นเรื่องราวสมมุติหรือเป็นเรื่องราวที่ไม่ถูกต้องทำให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามหนังสือจากแพ็กเจเกาหลีสู่ต้นกำเนิดยามาโตะเจแปนชาวญี่ปุ่นตีความหมายขวังเกโตสเตเลผิดสเตเลเป็นเครื่องบรรณาการแด่กษัตริย์เกาหลีสามารถแปลงานเขียนได้สี่แบบด้วยกันสเตเลเดียวกันนี้ยังสามารถตีความได้ว่าเกาหลีข้ามช่องแคบและบังคับให้ญี่ปุ่นเข้าปราบปรามขึ้นอยู่กับว่าประโยคนั้นขั้นด้วยจุดใดการสอบสวนโดยสถาบันสังคมศาสตร์จีนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แนะนำว่าคำจารึกนี้สามารถตีความได้ว่าชิลลาและแพ็กเจเป็นรัฐที่ขึ้นอยู่กับยามาโตะญี่ปุ่นการให้เหตุผลแบบจักรวรรดินิยมในการยึดครองในที่สุดนำไปสู่การรังเกียจทางอารมณ์จากจิงกูหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงเนื่องจากเธอเป็นสัญลักษณ์ของนโยบายต่างประเทศชาตินิยมของญี่ปุ่นนักประวัติศาสตร์ชิซุโกะอัลเลนตั้งข้อสังเกตว่าถึงแม้ความรู้สึกเหล่านี้จะเข้าใจได้ความนิยมของทฤษฎีจิงกูได้ลดลงนับตั้งแต่ปีคริสต์ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนื่องจากข้อกังวลเกี่ยวกับหลักฐานที่มีอยู่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ จักรพรรดินีจิงกูกลายเป็นสตรีคนแรกที่ปรากฏบนธนบัตรของญี่ปุ่นเนื่องจากไม่มีภาพจริงของบุคคลในตำนานนี้อยู่การเป็นตัวแทนของจิงกูซึ่งสร้างสรรค์ทางศิลปะโดยเอโดอาโด ชิออสโซเนจึงเป็นการคาดเดาโดยสิ้นเชิงชิออสโซเนใช้พนักงานหญิงของสำนักพิมพ์ของรัฐบาลเพื่อเป็นต้นแบบให้กับจิงกูภาพนี้ยังใช้สำหรับสแตมป์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ซึ่งเป็นสแตมป์ชุดแรกของญี่ปุ่นที่แสดงให้ผู้หญิงเห็นการออกแบบที่แก้ไขโดยโยชิดะโทโยถูกนำมาใช้สำหรับปี หนึ่งพันเเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด สแตมป์แบบจิงกู การใช้แบบจิงกูสิ้นสุดลงด้วยสแตมป์ชุดใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หากไม่นับจักรพรรดินีจิงกูในตำนาน จะมีจักรพรรดินีแปดพระองค์ที่ครองราชย์อยู่ และผู้สืบทอดของพวกเขา ส่วนใหญ่มักถูกเลือกจากชายในสายเลือดจักรวรรดิฝ่ายบิดา ซึ่งเป็นเหตุให้นักวิชาการสายอนุรักษ์นิยมบางคนแย้งว่าการครองราชย์ของสตรีเป็นเพียงชั่วคราว และประเพณีการสืบราชบัลลังก์ของบุรุษเท่านั้นต้องได้รับการดูแลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด